สวัสดีครับ อาหารบ้านๆกับครัวเชฟโอวันนี้ขอนำเสนอเมนู แกงส้มหมึกยัดไส้ เดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะครับ วัตถุดิบของเราในวันนี้ก็มีนะครับ หมึกสดนะครับ ส่วนไส้ที่จะยัดก็จะมีหมูสับนะครับ แล้วก็กุ้ง ส่วนส้มที่จะใส่ก็จะมี มะขามเปียก ระกำนะครับ เครื่องแกงก็จะใช้เป็นขมิ้น กระเทียม พริกแห้ง พริกขี้หนูนะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีกะปิ เกลือ และก็น้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมหมึกกันก่อนนะครับ วิธีทำหมึกนะครับ ผมเอาออกแค่ ส่วนที่ไม่ใช้นะครับ คือขี้และก็หมึกนะครับ เอาฟันออกนะครับ แล้วก็เจาะตานะครับ ส่วนตัวหมึกนะครับ เราต้องเอากระดูกหลังออกนะครับ ไส้หมึกนะครับ ผมจะใส่2อย่างนะครับ เป็นหมูสับและก็กุ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาสับกุ้งกันก่อนนะครับ ไส้นะครับ ผมจะเอากุ้งผสมกับหมูสับนะครับ แล้วก็ปรุงรสเล็กน้อยนะครับ ด้วย ผงปรุงรสนะครับ 1ช้อนชานะครับ แล้วก็ซอสปรุงรสนะครับ 1ช้อนโต๊ะนะครับ แค่นี้นะครับ โอเคครับ จากนั้นก็นำหมึกมายัดไส้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เมื่อยัดไส้หมึกเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำหมึกมานึ่งนะครับสัก ไม่ต้องนานเกินนะครับ นึ่งเล็กน้อยนะครับ ไม่ต้องสุกมากนะครับ เดี๋ยวเราจะนำไปแกงต่อนะครับ เครื่องแกงส้มนะครับ ก็จะมีพริกแห้งนะครับ พริกขี้หนู กระเทียมนะครับ ขมิ้น และก็เกลือนะครับ เมื่อเครื่องแกงเริ่มได้ที่นะครับ เราก็ใส่กะปินะครับ เราไปเริ่มต้นปรุงกันได้เลยนะครับ ตั้งกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำ พอประมาณนะครับ เครื่องแกงนะครับ น้ำล้างครก รอน้ำเดือดนะครับ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันก่อนนะครับ เมื่อน้ำเดือดนะครับ เรามาปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ จากนั้นก็ใส่ระกำนะครับ เดี๋ยวรอให้ระกำออกรสเปรี้ยวก่อนนะครับ เรามาถึงมาชิมรสกันอีกครั้ง แล้วก็ใส่น้ำตาลเพื่อตัดเปรี้ยวนะครับ ใส่เกลืออีกครึ่งช้อนชานะครับ เมื่อกี้ผมตอนผมผสมเครื่องผมใส่ไปแล้ว1ช้อนชานะครับ น้ำตาลประมาณ2ช้อนชานะครับ เมื่อปรุงรสได้ตามที่ต้องการนะครับ เราก็ใส่หมึกที่เรานึ่งไว้นะครับ ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วครับ แกงส้มหมึกยัดไส้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูนะครับ ขอน้ำสักนิดนะครับ สุดยอดเลยครับ แกงส้มหมึกยัดไส้